สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ คันคาย ชาแนล ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ดครับ คือเก่าครับเลิกงานยามแลงมากอะมาหากับข้าวคือเก่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งว่า สิมีเห็ดให้เก็บบ่ครับ ไปลุ้นกันเลยครับ พอแล้วครับสองสามดอก นี่ครับ เห็ดถ่านครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับ พออีกแล้วครับ เห็ดดินครับ สองสามดอก นี่ครับ ผู้มีภัยหาว่ามันสิว่ายเบิดแล้วครับพี่น้อง มันเน่านะครับบ่แม่นว่ามันสิว่าย บ่มีคนหา ไปลุ้นกันต่อครับ ออกแล้วครับ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแหลพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งเขาย่างเหยียบทิ่ม เห็ดดิน เอาครับบ่แม่นเห็ดดินนะเห็ดนาแหลครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ สีมันซีดๆแน่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดคาบ่เอาครับ อีกดอกหนึ่งครับ แข็งๆ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดดินครับ จุ่มเห็ดหยังน้อนี่น้อ โอ้ เห็ดนาแลน้อยครับ จูมมัน โอ้ดอกน้อยๆอีกสองสามดอกพี่น้อง เขาบ่เอาหรอว่าแถวนี้ เขาบ่เอาแต่ผมเอาครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อีกดอกหนึงครับเห็ดนาแหลหน่อย นี่ครับ เห็ดดิน สองดอกครับ กำลังโผล่ดินงามๆครับ เห็ดดินดอกหนึ่ง นี่ครับ เบิ่งทั้งพีครับ สองสามดอกเห็ดถ่านน้ำเห็ดดินน้ำครับ นี่ครับ เห็ดดินอยู่พี่ สองดอกสามดอกพี่น้อง ดอกจูมนะ ดอกน้อยครับป้านี่ พออีกแล้วพี่น้องเห็ดดินครับ นี่ครับ หนึ่งพี่น้องกำลัง สีบานครับ มีดอกหน่อยอีกดอกหนึ่ง มา มาสองคนแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าย่างเก็บคนละหม่องกัน นี่ครับ เขาเก็บเห็ดถ่านทิมพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่กินบ่แถวนี้เห็ดถ่าน ไปลุ้นกันต่อครับ เห็ดดินดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกกำลังพองามครับแข็ง เห็ดดินดอกน้อยๆดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง ดอกจุ้มน้อยๆครับ เก็บเล่มสะสมกันไป สองดอก นี่ครับ ดอกหนึ่ง อู้ นี่ครับ นี่เห็ดนาแล ดอกน้อยๆครับ เหลือเขาเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย พอสิได้เก็บ เห็ดดินดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆพี่น้อง ดอกน้อยหนึ่ง เอาครับ มื้อนี้ ส่งสีหายากพี่น้องเอ้ย จุ่มเห็ดนาแลน้อยๆครับ แต่จะดอกน้อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดดินดอกหนึ่ง งามอยู่ครับพี่น้อง เห็ดนาแลพี่น้อง โอ้หล่น นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดนาแลอยู่นี่ดอกน้อยครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับนี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับดอกใหญ่ๆ งามๆครับ นี่ครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จะดอกใหญ่ๆอู้ตัวนี้งามแห้ง อู้ เสือขี้ดินมันติดลายครับ นี่ครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง หาหกดอกครับ มองเดียว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง งามบ่ครับ งามบันไดดอก มีขี้ดิน นี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ ดอกหนึ่งครับ อู้นี่ เอาได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้เปื่อยเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย เปื่อยเบิดครับ ทั้งพี่อีกดอกหนึ่ง กำลังโผล่ดิน บานมาจากดินเลยพี่น้อง แข็งแข็งอยู่ อีกดอกหนึ่งสองดอกครับ ดอกหน่อยดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ดอกหนึ่ง นี่ครับ น่าสิแมนเฮ็ดหนางงัวบานครับพี่น้อง แมนครับ ดอกแข็งอยู่เอาอยู่ครับ พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดถ่านครับ หลายดอกอยู่ นี่ครับพี่น้องเห็ดถ่านสามดอก ไปลุ้นกันต่อครับ มองเก้าครับ ได้อีกสองดอก เคลียร์หาเอาครับ ออกแล้วครับ ถ่าน สามดอกสี่ดอกครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดดินครับ นี่ครับ สี่ห้าดอก นี่ครับ ทั้งพี่น้ำ โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง เอาไว้เป็นเชื้อโอ้ เอาดอกแข็งๆครับ เห็ดถ่านครับอีกดอกหนึ่ง แข็งปกเลยครับ หนึ่งพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง สี่ดอก ครับ มีแต่เห็ดถ่านล้วนๆเลยพี่น้องเลย มานเห็ดถ่านเด้อมันนี่พี่น้อง อีกสองดอกพี่น้อง สามดอกครับ โอ้สี่ดอกตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ส่งสีเทาแน่บ่เทาแน่เอาคือเก่าครับพี่น้อง เห็ดถ่านอีกดอกครับพี่น้อง นี่ครับ มานเห็ดถ่านเด้อมื้อนี้ โอ้ สิมืดแล้วครับพี่น้อง คือสิหาอีกจักหน้อยนี่ก็ขึ้นเมื่อแล้วครับ สิมืดแล้ว ทายจังสี่อาจสิแจ้งดีครับอยู่ในป่าเนี่ย มืดเด้ครับนี่ อีกสองดอกครับ เห็ดถ่าน ครับ ไปเอาอันนี้ออนดอกหนึ่ง ย่างกายมาโอ้ สามดอกพี่น้อง ติดกันครับ มีแต่เห็ดถ่านล้วนๆเลยพี่น้องเลย มื้อนี้มาเห็ดถ่านครับ เห็ดดินดอกหนึ่ง เห็ดนาแลพี่น้องเลย เห็ดดิน นี่เห็ดนาแลครับ ออกแล้วครับพี่น้อง มืดแล้วครับในป่า มืดอีหลีครับ เห็นว่าแจ้งอยู่ยังสี่อยู่ในป่านี่ มืดครับ เดี๋ยวหายางลงไปอีกจักหน่อยก็ พอแล้วครับ ดินดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง แนวใดมื้อนี้ เห็ดถ่านล้วนๆเลยครับ ดงเห็ดถ่านแท้ๆครับนี่ ย่างหลายเลยครับ ออกปลาก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามให้ผมนำนะครับขอบพระคุณทุกคนที่มาติดตามผมนะครับ คันคาย ชาแนล ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับมือเฮือนเมื่อซ่านพี่น้อง